สวัสดีครับ ก็ประธานร้านอาหารอยู่ที่
อ่า บอเนี่ย
เล้าไก่นะครับ เป็นร้านเหมือนร้านข้าวต้มอาหารตามสั่งก็สไตล์แบบที่เราเคยทานที่จีนหรือที่ไหนๆครับก็ แล้วแต่เราสั่ง แต่ว่าเมนูอาหารเราไม่เข้าใจภาษาเขาเขาไม่มีรูปภาพให้ดู เราก็ชี้ นะว่าจะเอาอะไรอันนี้ก็ให้คุณชันชัยสั่งแล้วกันเพราะคุณชันชัยเข้าใจภาษามากกว่า
อ่า ให้
นะ
อ่า
อ่า
อ่าให้ไปเฮ้ย
คุณสั่งอะไรเนี่ยสามอย่าง
สั่งสองอย่างต้มยำกับผัดเนื้อก่อน
อ๋อต้มยำมา
ลองก่อนลองก่อน
ปักปังด้วยอันนึงปักปัง
ผัดเนื้อ นะครับ
เอ๊ะ
ก็
ผัดปักปังด้วยอันนึง
เออเดี๋ยว เดี๋ยวผม
แม่ผมสั่งเขาไปแล้ว
สั่งอะไร
สั่งผักปังอ่ะ
อ๋อสั่งไปแล้วใช่ไหม
อ๋อผัด ปังใช่ไหม
ก็สามอย่าง
อ๋อ
ปูผัดอ่ะ
นะ
ผัดปักปัง
เบียร์ก็เย็นอยู่นะ มันเหยียบส่งมา เบียร์เบียร์
คุณพูดไปแล้ว
ชิบหายแล้วงงงง
<laughs> ครับผมไม่ได้
อันนี้ของเฮีย
เข้าใจธรรมดาละ นะ
Cái này là cái gì?
วิดีโอ
À, quay video à?
วิดีโอ
ไก่ละละไก่
<laughs> คนเวียดนามก็ถามว่าอันนี้อะไรครับ แล้วก็บอกว่าวิดีโอนะครับ ครับนี่คือร้านอาหารเราดูว่าเขาถ่าย เขามีอะไรบ้าง นะครับผม อ๋อคุณสั่งเนื้อเหรอ อ๋อ เราสั่งผัดเนื้อนะฮะผัดเนื้อ
Quay để về nhà học tập,
<laughs>
về học luôn.
ผัดเนื้อก็เนื้อปลานะ น้องคนผัดกันนะเราดูแกผัดนะว่าแกผัดยังไงนะครับ ใส่อะไรบ้าง โอเค
Nè con về à?
ไอโฟโต้
Chú nói sợ anh hả?
<laughs> อ๋อที่นี่เขาชั่งนะครับ คือสั่งจานต่อจานเขาจะใช้วิธีการชั่งนะปริมาณเอาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ นะ เห็นไหมครับ
จิกวัก
วิธีการผัดเขา ก็ผัดคล้ายๆของจีนนะสไตล์แบบจีนอ่ะนะเหมือนจีนครับ
Thịt cá hay đầu cá rồi? Gì ơi?
สงสัย
Gì á? Thịt hay đầu?
ก็อาหารเวียดนามเขาจะผัดออกเผ็ดหน่อยนะครับ
บัว
เขาใส่
À, lấy cái thò con cay kia chua cay vào. Có lấy cay không?
เหมือนก็ใส่ผงชูรสเยอะนะ
Nấu cay thoải mái đúng không? Cay không ạ?
<laughs> โอ้โหใส่ผงชูรสเยอะจริงๆ
พริก
ใส่มะเขือนะครับ
Thích à?
มันเป็นผงชูรสแน่นอนเลยครับเขาใส่เยอะมาก ครับ มะเขือ
Chắc ngoài nấu cay. Nhiều ớt vào. Có khi cho nhiều thật. Cho vừa vừa đó chứ còn cay hơn 10 điểm. Cay nó xào á, nó xào mình
ถ้าเป็นผัก
Popsia à? Bò xào nấm à? Hả hai vợ chồng đây. Thế mà người quen nhau bên đấy lấy nhau à? Hay là lấy nhau bên đi?
Cá chưa? Cắt cá chưa?
Chung rồi đẹp phết.
โอ้ผัดแห้งเลยครับแล้วก็มาใส่น้ำซุปตามวิธีก็ต่างกับของไทยนะครับ เขาผัดแห้งๆก่อนถึงผัดน้ำมันแล้วใส่ผงชูรสใส่อะไรต่ออะไรเครื่องปรุงแล้วเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งนะ น่าเป็นน้ำตาลนะครับตรงนั้นน่าเป็นน้ำตาลเพิ่มความหวานนิดหนึ่งนะครับ อีกแล้วผงชูรสเพิ่มไปอีกหน่อย
Lên rồi. Lên rồi.
ผมว่าเนี่ยผงชูรสประมาณเกือบ2 ช้อนโต๊ะเลยครับ
Lại giống là
อันนี้นะครับ แต่ผมขอดมนะฮะมันคืออะไร อ๋อ
Sắp được lên tivi rồi.
ผงไก่
Cay.
ผงไก่ ไก่ผงไก่
Ớt xào.
ผงไก่คล้ายๆผงไก่คนอนะครับ ผงไก่คนอบ้านเราแต่เป็นก้อนๆเป็นเม็ด แข็งๆหน่อย อันนี้ก็ ผัดเนื้อนะครับ ก็คือมีเห็ดนะเห็ดนางฟ้านะครับใส่เห็ดนางฟ้า
Gì cà chua à?
เขาโอเคเขาดีทางเขาไปนะ น้ำซุปปรุงเรียบร้อยแล้วอันนี้คือผัดเนื้อ โอ้โห ท่าทางจะหอม การผัดไฟแรงนะครับมันช่วยอาหารเนี่ยเครื่องเทศต่างๆมันสุกและเกิดกลิ่นหอม นะครับก็ผัดแบบจีนนะครับแต่ ใส่ผงไก่เยอะไปหน่อยหนึ่งนะครับผัดเนื้อ
Này này. Ôi, thế bây giờ cô còn nói được tiếng Trung không?
นะ ลีลาการผัดที่ใช้ได้เลย <laughs> เพราะว่าร้านนี้ก็ใช้ได้นะเห็นดูร้านกลางๆหน่อยกว่าร้านนู้น แต่การผัดของเขานี่ก็เรียกว่าแหมมืออาชีพแล้วแบบคุกใหญ่เลย ผัดใส่ต้นหอมนะครับต้นหอมที่เขาใส่ทีหลัง
Ra cô nói tiếng Trung rồi, à tiếng Đài rồi.
<laughs> ต้นหอมแค่ใส่ทีหลังครับ ถ้าผัดใส่ทีเดียวเลยมันสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยแล้วก็คลุกให้มันหอม
Ô, tiếng Đài, cô chỉ biết tiếng Đài, tiếng Trung Quốc thôi.
<laughs> น้องก็ขอดู นะโอเคอันนี้ผัดเนื้อสงสัยแกผัดกี่อย่างเนี่ยฮะ คุณสั่งสองอย่างสามอย่างเนี่ย สามใช่ไหม ผัดหน้าตาใช้ได้
Có rồi à?
<laughs> ทุกอย่าง แต่เพียงเดียว ผงชูรสเยอะเหลือเกิน <laughs> จริงมาก ไม่ต้องบอกหรอกลงเรียบร้อยแล้วจะพูดยังไง ผมเก็บเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
Mang về đây, mang cái mũ đây anh.
ชันชัยพี่โจถามว่ากล้องมาไหม ผมเก็บกล้องให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ฝากกล้องผมพอดีไปธุระข้างนอกพอดี
Cái vỏ kia à?
อีกอย่างก็คือผัดอะไรนะ ไม่ทราบว่านี่อะไรเนี่ย
Bà ơi, bé con nhỉ?
เอ๊ะคุณสั่งอะไรอย่างเป็นใบๆอ่ะ อันไหน นั่นเหรอแต่เขาเป็นใส่อะไรคุณเลยเขาใส่ใบอะไรคุณไม่รู้ แช่แข็งอยู่ อ๋ออันนั้นต้มยำต้มยำโทษทีฮะแล้วเขาผัดเขาใส่ผักไอ้ตัวนั้นน่ะเขาใส่ต้มยำนะครับ แบบฉบับเวียดนามนะฮะเหมือนต้มยำแต่ต้มยำเวียดนามที่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ผัดผักก็ เหมือนผัดผักบ้านเรา
กิน
อ้าวอ้าว โอ้ ไข่เคี้ยวเลย นะ โอเคนะฮะก็ผัดผักเหมือนกับ อันนี้สไตล์ผัดผักบ้านเรานะฮะผัดผัก โอ้โห ผัดจานใหญ่มากเลยนะฮะ
Thôi thêm cho chị ớt với chanh nữa ồ.
นะ
Người Trung Quốc cũng ăn cay vừa ớt vừa thịt được. Hai quả này.
โอ้โหชามใหญ่มากๆครับ ชามใหญ่มากเลยฮะ
Có giống ở Thái Lan không?
Cái đĩa vuông cái này đựng rau này.
Anh ăn nhiều thế.
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนนะครับเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อน